สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะ มาสรุปตลาดหุ้นในช่วงภาคเย็นวันนี้นะคะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยในวันนี้นะคะ เรียกได้ว่านอกจากจะอยู่ภายใต้ความผันผวน เซ็ตลงมาในช่วงท้ายตลาดภาคบ่าย หลุด หนึ่งพันหกร้อย จุดลงมาแล้วนะคะ ยังลงมาปริ่มๆ หลุดบริเวณแนวรับสำคัญที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ จุดหลุดลงมานะคะ ลุ้นแนวรับถัดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดค่ะ ซึ่งเส้นค่าเฉลี่ยนี้นะคะ ก็ต้องไปดูกันค่ะว่าแนวโน้มนั้นจะมีโอกาสปรับตัวลดลงไปลึกกว่านี้ไหมนะคะนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็จับตากันค่ะว่า หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดนั้นจะหลุดหรือไม่หลุดนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าหลุดนั้น downside risk ในรอบนี้อาจจะมีการปรับตัวลดลงไปทดสอบที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดบวกลบนะคะ ก็หมายความว่ายังมี downside risk อีกประมาณ สามสิบ จุดบวกลบเลยทีเดียวนะคะ ต้องลุ้นกันต่อค่ะ มาดูกันค่ะ ดัชนีตลาดหุ้นในช่วงภาคสุดท้ายของการเปิดทำการซื้อขายของวันนี้นะคะยังทรงตัวอยู่ในแดนลบนะคะ ลงไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ดจุดหกสาม จุดลงมาแล้ว สิบเอ็ด จุดนะคะ จากที่ช่วงเช้าขึ้นไปถึง หนึ่งพันหกร้อยสาม จุดเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ติดลบลงมาค่ะ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ หกหมื่น ล้านบาทแล้วนะคะ ห้าอันดับหลักทรัพย์ True Corporation ไม่เปลี่ยนแปลงที่ สิบสี่บาทสามสิบ สตางค์ Advance ย่อตัวลงไป สี่เปอร์เซ็นต์ InTouch ลง สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วน เอส สิบเอ็ด ค่ะ เข้ามาซื้อขายวันนี้วันแรกนะคะ ก็ ceiling ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับหุ้นน้องใหม่ ไอ พี โอ ตัวนี้นะคะ เอส ซี เอ็น ค่ะ ก็เข้ามาได้ไม่นานวันนี้บวกขึ้นมาอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แนวโน้มของดัชนีหุ้นไทยในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ต้องกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงกันดีค่ะ รู้สึกว่า top ไฟว์ จะไม่ค่อยมีหุ้น Big Cap เลยนะคะ มีแต่ตัวเล็กตัวน้อยแล้วก็หุ้นน้องใหม่ ไอ พี โอ ค่ะ ต้องไปสอบถามกลยุทธ์การลงทุนนะคะ จากทางด้านของผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตค่ะ เราจะไปพูดคุยกันในช่วงนี้กับคุณพิชัยเลิศสุพงศ์กิจค่ะ คุณพิชัยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณธนวัฒน์ครับ
ค่ะ วันนี้นอกจากหลุด หนึ่งพันหกร้อย ลงมาแล้วนะคะ ยังลงมาลึกเลยทีเดียวค่ะ ติดลบถึงตัวเลขสองหลักเลยนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะคุณพิชัยคะ
ครับจริงๆวันนี้เราอ่อนแอกว่าตลาดหุ้นในภูมิภาคเยอะนะครับในภูมิภาคเนี่ยตอบรับเชิงบวกทั้งเรื่องกรีซนะครับที่ทาง
ค่ะ
อี ยู เนี่ยได้ตอบรับแผนปฏิรูปเศรษฐกิจของกรีซนะครับขณะเดียวกันเนี่ยทางประธานเฟดเองก็ส่งสัญญาณบวกนะครับว่า
ค่ะ
ยังไม่เร่งรีบที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับตอนช่วงเช้าแล้วก็เคลื่อนไหวในทิศทางเดียวกับภูมิภาคนะครับแต่ในวันนี้เนี่ยมีความกังวลเรื่องผลกระทบจากการเลื่อนประมูล คลื่น สี่จี นะฮะอันนี้เป็นความกังวลของตลาดนะครับ
ค่ะ
ว่าจะไม่สามารถประมูลได้ทันในเดือนสิงหาคมนี้ทำให้มีแรงขายออกมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตัว เอ ไอ เอส Advance กับตัว InTouch นะครับซึ่งจะมี แบนด์วิดต์เนี่ยเหลือเพียง สิบห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับในเดือนกันยาปี ห้าแปด หลังจากที่คืนคลื่นตัว สองจี ไปนะครับความกังวลดังกล่าวเนี่ยกดหุ้นในกลุ่มมือถือออกมานะครับซึ่งรวมถึงตัว ดี แท็ก ด้วยนะครับทั้งๆที่ ดี แท็ก เนี่ยมี ห้าสิบ เมกหลังจากที่คืนขึ้น แอดวานซ์คืนขึ้นไปแล้วนะครับคิดว่าเป็นความกังวลที่
ค่ะ
แรงเกินจริงนะครับเรายังมองว่ารัฐบาลเนี่ยก็ยังสนับสนุนให้มีการประมูล สี่จี อยู่มันอาจจะล่าช้าไปบ้างนะครับและรถแบบหลักเนี่ยเราต้องการสนับสนุนให้เกิดเศรษฐกิจแบบดิจิทัลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
การเลื่อนน่าจะไม่นานนักนะครับแล้วมองว่า ตัวคลื่นที่มีอยู่ในปัจจุบันน่าจะมีเพียงพอให้บริการได้อย่างน้อยจะอีกสัก ปีหน้าปีห้าเก้าอีกสักปีหนึ่งครับเป็นราคาหุ้นมือถือที่ปรับตัวลงมา แรงเกินเหตุเนี่ยเรามองว่าราคาแถวๆนี้ให้ผลตอบแทนจากเงินปันผลในเกณฑ์ที่สูงนะครับอย่าง เอ เอส เนี่ยในปีนี้จะสูงถึงประมาณ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ปันผลครึ่งหลังของปีที่แล้วอีกเกือบเกือบหกบาทเนี่ยจะ เอ็กซ์ ดี ยี่สิบหก มีนาคมครับส่วน InTouch นี่เกิน หกเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ หกจุดสอง หกจุดสาม งั้นก็มองว่าสำหรับผู้ลงทุนระยะยาวเนี่ยจังหวะช่วงถอยน่าจะเป็นโอกาสของการทยอยเก็บสะสมครับ
ค่ะ จังหวะของช่วงถอยนะคะ เป็นจังหวะของการทยอยเก็บสะสมนะคะ มีแนวรับไหมคะสำหรับทั้งสองตัวนี้นะคะ ตัวหรือตัวที่โดดเด่นในกลุ่มนี้ค่ะ
ตัว Advance เนี่ยลงมาที่แนวรับ สองสองหก พอดีนะครับตรงแถวนี้แตะไปนิดนึงแล้วก็กระเตื้องกลับขึ้นมานะครับ
ค่ะ
สองสองหก บวกลบเล็กน้อยเป็นแนวรับสำหรับตัว เอ ไอ เอส นะครับส่วนตัว
ค่ะ
InTouch เนี่ย ในช่วงสัปดาห์นี้ลงมาน้อยกว่าตัว Advance นะครับแนวรับหลักๆอยู่แถวบริเวณ เจ็ดสิบหก บาทครับ
ค่ะ ข่าวที่ว่านี้หุ้นในกลุ่มนี้จะขานรับไปหมดหรือยังคะ หรือว่ายังมีโอกาสที่จะลงได้อีกคะ
ผมว่าดาวไซด์ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับอย่างที่ได้เรียนแล้วนะครับว่าการเลื่อนประมูลสักหนึ่งปีเนี่ยไม่ได้กระทบมากนักอย่าง
ค่ะ
ดี แท็ก อย่าง True เนี่ยถือว่าถ้าไม่กระทบเลยนะส่วนตัว เอ เอส แม้กระทบบ้างเนี่ยแต่ในแง่กระแสเงินสดยังกระทบน้อยยังสามารถจ่ายปันผลในเกณฑ์สูงที่ได้เรียนข้างต้นได้นะครับจะมีผลมากกว่านั้นก็คือถ้าไม่เกิดการประมูลเลย จนกระทั่งผ่านปีห้าเก้าไปแล้วอย่างนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดในการทำธุรกิจมากกว่าเพื่อนครับ
ค่ะ อย่างนี้การกำหนดกลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้จะต้องกำหนดยังไงดีคะ ในเชิงของเทค
ตัวดัชนีแม้ว่าจะดูเซเซนะครับแล้วก็หลุดตรง
ค่ะ
หนึ่งห้าเก้าศูนย์ เล็กน้อยนะครับก็ยังไม่ถึงขั้นหลุดรุนแรงอะไรนะฮะมีแกลบที่เปิดทิ้งไว้ตรง หนึ่งห้าหกศูนย์ แต่ก่อนจะหลุดตรงนั้นเนี่ย หนึ่งห้าแปดศูนย์ บวกลบเล็กน้อยก็เป็นอีกแนวรับหนึ่งนะครับแล้วก็มีแกลบที่เปิดทิ้งไว้ตรง
ค่ะ
หนึ่งห้าหกศูนย์ อีกจุดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ตามเราก็มองว่าเป็นโอกาสของการทยอยเก็บสะสมเพิ่มครับ
ค่ะ แล้วจังหวะของการย่อมาจะต้องเก็บสะสมกลุ่มไหนดีคะ ที่น่าจะส่งผลดีในปีนี้เลยนะคะ
จริงๆเราเรามีมุมมองว่าหุ้นในแต่ละกลุ่มก็มีหุ้นที่น่าสนใจนะครับไม่จำเป็นต้องโถม
ค่ะ
ไปที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับเราแนะนำกระจายกระจายในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเรามองตัว เอ โอ ที ที่กำลังย่อลงมาอยู่นะฮะมีแกลบเปิดทิ้งไว้ตรง
ค่ะ
สองร้อยเก้าสิบห้า บาทวันนี้ก็ยังไม่ไม่ใกล้นะครับ
ค่ะ
บี แอล เอ ลงมาใกล้ตรงแนวรับ ห้าสิบ บาทนะครับตัว บี จี เอช ยังย่อน้อยมากก็อาจจะยังไม่ต้องรีบเข้าซื้อตัว ซี เค เนี่ยเมื่อวานนี้ลงมาปิดแก็บ ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า ไปแล้วนะครับตรงนั้นเป็นแนวรับนะฮะแล้วก็ตัวอื่นก็จะมีโรบินสันตัวสามารถตัวสวัสด์ตัวซีโก้สุภาลัยและ
ค่ะ
ที ยู เอฟ เป็นต้นครับ
ค่ะ เป็นหุ้นที่สามารถที่ทยอยซื้อได้ถ้าหากว่าเซ็ตลงมา หรือถ้าหากว่าลงมาปิดแก็ปที่
ใช่ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุดนะคะซึ่งอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะคะ
ใช่ครับ
ก็ดูที่แนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดก่อนเป็นแนวรับแรกนะคะ ส่วนแนวต้านล่ะคะ คุณพิชัยคะ เรามีโอกาสลุ้นไปไกลขนาดไหนคะ หนึ่งพันหกร้อย เราจะมีโอกาสกลับขึ้นไปยืนได้ไหมคะ
ก็ตรงนั้นก็ยังเป็นแถวแถวหนึ่งหกศูนย์ห้านะ
ค่ะ
พันหกถึงหนึ่งหกศูนย์ห้าเนี่ยยังเป็นแนวต้านย่อยอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขยับขึ้นไปแต่ที่หนาๆจริงๆคือหนึ่งหกสองศูนย์ครับเราก็ยังมีมุมมองบวกนะครับว่าพอย่างเข้าสู่เดือนมีนาคมเนี่ยทางธนาคารกลางยุโรปจะเริ่มทำ คิว อี เดือนละ หกหมื่น ล้านเหรียญยูโรแล้วนะครับเมื่อผนวกกับญี่ปุ่นก็ทำอยู่และอีกหลายๆประเทศนะครับก็ยังผ่อนคลายนโยบายการเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่นะเราเชื่อว่าสภาพคล่องส่วนเกินซึ่งสูงอยู่แล้วและมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นไปอีกนะฮะจะเป็นตัวประคับประคองตลาดตอนช่วงปรับฐานครับและในที่สุดจะทะลุตรงหนึ่งหกสองศูนย์ขึ้นไปครับ
ค่ะ ค่ะ จะทะลุได้ไม่ได้ที่ต้องพึ่งฟันโฟต่างชาติไหมคะ หรือว่า
คงคงต้องต้องพึ่งครับเพราะณขณะนี้นะต้องยอมรับว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยเนี่ยล่าช้ากว่าที่ประเมินไว้นะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยตัวความพร้อมของฐานะเงินทุนของบริษัทจดทะเบียนไทยในภาพรวมเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแม้ว่าผลประกอบการอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรในหลายๆตัวแย่แต่สัดส่วนหนี้สินต่อทุนที่ต่ำบวกกับกระแสเงินสดที่มีความมั่นคงสูงเนี่ยในหลายๆตัวยังจ่ายปันผลในเกณฑ์ที่สูงอยู่ครับตัวปันผลที่สูงอยู่ในหุ้นรายตัวเนี่ยจะเป็นตัวประคับประคองตอนช่วงปรับฐานย่อยครับ
ค่ะ ค่ะ ขออัปเดตเรื่องกลุ่มพลังงานให้นิดนึงนะคะ มุมมองล่าสุดของบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตมองอย่างไรคะ
ครับ อาจจะเป็นกลุ่มที่เหวี่ยงแรงกว่าตลาดในภาพรวมนะครับจะสังเกตว่าในช่วงสองสัปดาห์หลังเนี่ยราคาน้ำมันไม่ได้ปรับเยอะแยะนะครับอย่างตัวเบรนท์เนี่ยณปัจจุบันก็ยังอยู่แถวบริเวณสัก ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า เหรียญต่อบาร์เรลแต่ปรากฏว่าหุ้นในกลุ่มพลังงานภาพรวมเนี่ย ปรับตัวลงมามากพอสมควรนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนื่องจากได้เด้งขึ้นตามราคาน้ำมันตอนดีดกลับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาพอสมควรนะช่วงสั้นๆเนี่ยคงอยู่ในช่วงของการย่อตัวลงนะฮะ ผมคิดว่าราคาน้ำมันดิบน่าจะไม่ได้แย่กว่าตอนช่วงรอยต่อปลายปีต้นปีนะครับอย่างไรก็ดีนะราคาน้ำมันราคาหุ้นพลังงานณปัจจุบันไม่ได้มีอัพไซด์เยอะแยะนักแนะนำให้ต่อรองราคาตอนช่วงที่ราคาน้ำมันดิบย่อตัวลงมาสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เราค่อยเลือกซื้อหุ้นในกลุ่มพลังงานซึ่งในแง่ผลการดำเนินงานปกติทั้งค่าการกลั่นก็ดีสเปรดของปิโตรเคมีก็ดีดีต่อเนื่องจากตอนช่วงไตรมาสสี่และถ้าน้ำมันดิบสามารถประคองตัวเหนือ ห้าสิบแปด เหรียญได้ในสิ้นไตรมาสเนี่ยอาจจะเริ่มมีบันทึก Inventory Gain ครับ
ค่ะ เรื่องของเศรษฐกิจที่ไม่ฟื้นตัว สี่จี ก็ดูเหมือนว่าจะล่าช้าไปกว่าเดิมนะคะ แล้วก็พลังงานที่ปรับตัวลดลงทำให้เสน่ห์ของการลงทุนของหุ้นไทยในปีนี้ในมุมมองของต่างชาติจะลดลงไปด้วยไหมคะ
ก็ยอมรับว่าความสนใจของผู้ลงทุนต่างชาติเนี่ยมีอยู่ในเกณฑ์ต่ำนะฮะในเชิง
ค่ะ
valuation เนี่ยของเราเทรดอยู่ที่ พี อี ที่ใช้ประมาณการกำไรปี ห้าแปด เนี่ย สิบห้า เท่าเศษนะฮะในขณะที่เพื่อนบ้านเอเชียที่ไม่รวมญี่ปุ่นนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบสอง เท่านะจะเห็นว่า ของเราแพงเมื่อเปรียบเทียบกับตลาดหุ้นเพื่อนบ้านอย่างไรก็ดีเนี่ยสัดส่วนของหุ้นที่เป็น commodity เนี่ยตอนนี้ลดลงไปเรื่อยๆไม่เหมือนกับ สี่ห้า ปีก่อนนะเรียกว่าคุณภาพของกำไรของเราเนี่ย ความผันผวนลดลงเยอะเมื่อเทียบกับ ห้า ปีที่ผ่านมานะฮะเป็นเหมาะสมที่จะเล่นที่ พี อี สูงกว่าในอดีตนะครับนอกจากนั้นปันผลของเราเนี่ยก็ อยู่ในเกณฑ์ที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยของเพื่อนบ้านในแถบนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วยชดเชยเรื่องค่า พี อี ที่สูงกว่าบางส่วนได้นะฮะด้วยความสนใจของผู้ลงทุนต่างชาติที่ต่ำอยู่แล้วประกอบกับแรงขายต่างชาติที่ขายต่อเนื่องเลยตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี ห้าหก ที่เฟดเนี่ยได้ส่งสัญญาณลด คิว อี นะครับจึงทำให้ระดับการถือหุ้นของผู้ลงทุนต่างชาติเนี่ยต่ำที่สุดในรอบหลายๆปีนะครับเรียกว่าต่างชาติไม่ได้มีของมากมายนักถ้าอยากจะขายเพิ่มเติมนะฮะเป็นเนี่ยด้วยความสนใจที่ต่ำเนี่ยเราคงไม่ใช่ตัวเลือกเป็นอันดับต้นๆในสายตาของผู้ลงทุนต่างชาติในช่วงนี้ครับอาจจะสังเกตให้หุ้นตลาดเพื่อนๆบ้านนำขึ้นไปก่อนเราก็อาจจะเป็นตัวตามได้ครับ
ค่ะ แต่ว่าเราก็ selective buy ตามหุ้นรายตัวที่คุณพิชัยเลือกให้เมื่อสักครู่นะคะ
ใช่ครับ
ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพิชัยเลิศสุพงศ์กิจจากบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตนะคุณผู้ชมคะ ถึงแม้ว่าเซ็ตจะปิดลงมาต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ จุดนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเรายังมีแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดนะคะ ซึ่งถ้าหากสมมุติหลุดนะคะ ก็มีโอกาสค่ะ ที่เซ็ตจะลงไปปิดแก็ปที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุด ซึ่งอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ แต่ถ้าหากว่าเกิดคุณพิชัยมองว่าเป็นจังหวะดีนะคะของการที่จะทยอยสะสมหุ้นที่มีปันผลดี ส่วนเรื่องของความล่าช้าของการประมูล สี่จี นั้น ก็อาจจะกระทบกับ sentiment เล็กน้อยค่ะ แต่หากว่าให้ไปดูตัวของ Advance กับ InTouch ที่มีปันผลสูงนะคะ ในเชิงของ valuation ในการลงทุนแบบระยะยาว ก็ยังจะสามารถทยอยสะสมได้ถ้าหากว่าหุ้นย่อลงมานั่นเองนะคะ ส่วนหุ้นเด่นเมื่อสักครู่นะคะก็มีหลายตัวค่ะที่อาจจะลงมาในบริเวณแนวรับ และเป็นจังหวะดีของการทยอยสะสมหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดีนั่นเองค่ะ ส่วนแนวต้านนะคะ ต้านแรกก็ยังจะคงอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะคะ ส่วนแนวต้านที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุดค่ะ เราทดสอบแล้วไม่ผ่านสักทีนะคะลุ้นค่ะ ถ้าหากว่าผ่านรอบนี้มีโอกาสไปที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดนะคะ ซึ่งคงจะต้องหวังฟันโฟต่างชาติด้วย เพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับค่ะว่าดัชนีหุ้นไทยไม่มีเสน่ห์เหมือนกับเพื่อนบ้านหลายตลาดนั้นเขาแรลลี่ขึ้นไปแล้วนะคะ แต่ว่าตลาดของเรายังช้ากว่าเพื่อนค่ะ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะคะว่าจะมีปัจจัยบวกอะไรมาสนับสนุนไหม ช่วงนี้ selective buy เลือกหุ้นเป็นรายตัว แล้วก็สามารถที่จะกำหนดกลยุทธ์การลงทุน trading range นะคะ ลงทุนตามกรอบที่นักวิเคราะห์ให้ไว้ค่ะ เป็นมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังอีกหนึ่งมุมมองอีกหนึ่งบริษัทหลักทรัพย์กันค่ะ
คลินิก Stop Loss Season ไฟว์ สัมมนาสุดยอดเทคนิคการลงทุนหุ้นสำหรับคนรุ่นใหม่ Hybrid Investor หลักสูตรเข้มข้น ผสมผสานพื้นฐานและเทคนิครู้จริง ทำกำไรจริง เจาะลึกแบบ Advanced ไปกับ สอง นักลงทุนขั้นเทพ ปิง ประกิตสิริวัฒนเกต เจ้าของรางวัลนักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมแห่งปี ไอ เอ เอ Awards for Analysis สองพันสิบสาม กับ Super Tricks เคล็ดลับการวิเคราะห์เพื่อหาหุ้นซิ่งเก็งกำไรระยะสั้น กลางและยาว ซัน กระทรวงจารุศิระ แชมป์สุดยอดแฟนพันธ์แท้ตลาดหุ้นไทย สองพันสิบสาม กับสุดยอดเคล็ดลับการลงทุนแบบ Hybrid Investor เพื่อประสิทธิภาพในการสร้างพอร์ตให้เติบโต สัมมนาเข้มข้น สอง วันเต็ม ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต บัตรราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท รับจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดพร้อมสำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ศูนย์ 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 กด สาม สนับสนุนโดย